Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการ มื้อนี้เอแอลก็พาเข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาจอบเห็ด มาจอบเห็ด อันป่าใหม่เนาะ ป่าทางนี้คือ ติดอันชายแดนฝั่งสวีเดนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้ SL สิได้หยังมาฝากพี่น้อง สิได้เห็ดบ่เนาะ ดีใจได้มาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เช้าอยู่ตอนนี้ มาแต่เช้าเนาะ อันปล่อยคลิปเสร็จก็ออกจากบ้านเลยเนาะค่ะ อันต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อที่อันบ่ได้แวะหาเนาะ เดี๋ยวให้เอแอลว่างแล้วสิไปหาเด้อพี่น้องค่ะ อันไปลุ้นนำกันว่า SL สิพ้อหยังบ่มื้อนี้ สิเจอของแปลกๆใหม่ๆมาฝากพี่น้องบ่ ไปลุ้นนำกันค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ 29 บ่ 29 ตุลาเนาะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ตุลา <laughs> 2565 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ฝึกไว้ ฝึกไว้ <laughs> ฝึกบอกมื้อวันเดือนปีเนาะ <laughs> พี่น้องค่ะ ว่านำบ่ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นล่ะเนาะ เนาะ เดี๋ยว FC สิถามคอมเมนต์มาว่า วันที่เท่าใด เดือนใดเนาะค่ะ SL ก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สิได้หยังมาฝากพี่น้องบ่ คันบ่ได้ก็คือสิบ่ได้ลงหรอกเนาะ <laughs> สำรวจป่าที่สอง ก็ยังบ่พ้อเห็ดเด้อพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ใบไม้ใบไหลโลน โลนคักโลนแน่ เนาะ ใบไม้กำลังโลนเด้อพี่น้อง อันจักสิมี เห็ดบ่ มีแต่เห็ดเน่าเนาะ เห็ดกระเทียม เป็นดอกเป็นดอก อัน ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว เนาะ บ่ได้ขึ้นไปเนินนั่น มันบ่ส่งคือแหมพี่น้องก็เลยบ่ขึ้นเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวก็สิย่างนำทางเดินนี่เนาะ นี่เขาป้องกันสัตว์เด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ ในป่า เนาะไปแถวไปแนว เนาะ เนินนี่มีอะไรไม่เอ่ย ที่เห็น เห็ดเน่า เห็ดเน่าเด้อพี่น้องเนินนี่ตะกี้โอ้ย เก็บเห็ดผึ่งนี่ก็มันสุดยอดเลยเนาะ ปิดกล้องก็กำลังย่าง อัน แล่น มาราธอนออกกำลังกายในป่าเนาะพี่น้องหลายๆอัน เดี๋ยวก็เลยปิดกล้อง ต่อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งป่าไปนำกันเนาะ ที่ย่างขึ้นไปพูนจนกว่ามันสิฮอดอันหม่องทางแยกพุ่นล่ะสิไปจอบเบิ่งเห็ดดำเนาะ เห็ดดำ เขาเอิ้นสดทมเพสวาม ภาษาเดนเนาะ เอา สั่นบ่พี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าก็สั่นแหน่จักหน่อยเนาะ เห็นบ่คะ ใบไม้กำลังหล่นเนาะ เออป่าหม่องนี้เคยมีเห็ดอันนั้นไหมแต่ว่าเขากั้นแล้วนี่แต่กี้บ่มีกั้นเด้พี่น้องเนี่ยอันเล็กนี่เนาะ เออ พี่น้อง SL เห็นเห็ดดำ ผู้ใดเห็นนำบ่ ผู้ใดเห็นนำบ่พี่น้องซูมซูม โอ้ แต่ว่าสิเข้าไปได้บ่นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ถอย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 ไปหาทางเขาเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ย่างมาตั้งบักไก่หนึ่ง เนาะหัวกระเพาะ ดอกแรกค่ะพี่น้องค่ะเห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่ง ว้า ว้ายตุหมูอยู่ พี่น้อง มันยังมีให้เก็บอยู่ดิเนาะ โอ้เก็บตัวเนาะ ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์โดนกินไป เอาตัดโหลดเนาะพี่น้องคะว้ายได้อยู่เด้อค่ะเห็ดผึ่งหวาน เก็บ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 ค่ะไม่รอช้าตัดโหลดเนาะบ่ต้องเว้าต้องไหว้ล่ะ โอ้ย คนมาเก็บเห็ดต้องห้องในจักหน่อยเอา <laughs> รุดคุลุย อันโอ้ยมาสิรุดเพิ่งพี่น้องอัน เห็นบ่ค่ะโอ้มัว ขอในเด้อ เจ้าตัวทากกำลังกินเลยพี่น้อง เอาเก็บค่ะใส่ถุงหน่อยๆเฮ้าคือเก่าล่ะค่ะไปต่อค่ะ บ่อยากพากพี่น้องเอ้ย บ่มี บ่พอเห็ดเลย แต่เห็ดผึ่งหวานดอกหนึ่ง ดอกที่สองน้อยๆซ้ำมีขีด เนาะ พี่ย่างกลับไปหารถพุ่นละเพราะว่าแฟนรออยู่รถเนาะอันสิไปเก็บเห็ดดำแต่ว่ามันเข้าบ่ได้แม่พี่น้องอัน คันเขาทางเขามันก็ไก่ส่วนสิไปฮอดแล้วก็ฮกฮกเขาบ่ได้เลยปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้องมัน เดี๋ยวนี้ ป้าเขาก็ เอาอันลวดมาขึงไว้กันสัตว์กันหยังเนาะพี่น้องคะเพราะว่า ประเทศเดนมาร์กนี่เขาก็สงวน กันป่าหลวงป่าหยังเขาย่านไปไล่สัตว์ไล่หยังเนาะ แต่ว่าเห็ดผึ่งคือสิบ่มีล่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาก็ย่างแนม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 บ่ได้เห็ดค่ะ สิไปเก็บเห็ดดำกะเขาบ่ได้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิย่างไปออกไปหู้ได้นี่ อ้อมโลกแล้วพี่น้อง มาจมให้พี่น้องฟังอีกละ สิไปหาเห็ดดำ เนาะ เดี๋ยว ย่างไปทางนี้มันออกหู้ใดนี่ คือ พอบอกเห็นเลย <laughs> จมให้พี่น้องฟังหันหลัง ว่าสิเข้าไป มาจอบเบิ่งอันเห็ดดำอันป้านั่นแม่จักสิเข้าได้บ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันพี่น้องค่ะอันคันบ่ได้เฮ็ดมึงคลิปนี้คือสิบ่ได้ลงเนาะ <laughs> เปิดผ้ามันกังก็บ่เห็นเห็ดผ้าดอก <laughs> เมื่อยและล่ะพี่น้องคะ ทำออกมายางกำลังกายในป่าชมวิวป่าประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวพ่อเฮ็ดสิชายหาเบิ่งเด้อ ย่างมาพ้อเห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำพี่น้องคะ โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว โอ้ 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 ขอโทษ เอามีด โอ้ย เห็ดดำ มันหายากจักหน่อย มันอยู่ในหญ้าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ นี่ไง เห็นบ่ค่ะ เห็ดดำ เห็ดดำอีหลี ดึง โอ้ พ่อหม่องนี่หลายปีแล้วเนาะ เคยมาเก็บ เลยลองมาหาเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ย่างบุกป่ามาเลยนี่ป่า นั่นอีกดอกหนึ่ง เห็นนำบ่พี่น้อง โอ้ ตาลาย ตาลายพี่น้อง นี่ หม่องนี้แต่กี้เคยออกหลายหลายเนาะ เอา ได้พ่อไว้ไปตากแห้งใส่ซอสเนาะ เฮ็ดซอสเนาะ ซอสสเต็ก บ่ได้ใส่ถุงมือดอกพี่น้องเอ้ย เอา มันบ่หลายเนาะ พอสิได้ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ บางหันพ้อสองดอกก็เน่า นี่ เห็นบ่ ป๊อบ เห็ดดำ ทมเพศสวำ สดทมเพศสวำ เนาะพี่น้องคะ นี่ เห็นบ่คะ สวยๆ งามๆ เนาะ จ้ะ งามบ่พี่น้อง เอ้ย ไปต่อ ไปต่อพี่น้องคะ เก็บใส่ถุงกันเด้อ ว้าย งามอีกแล้ว งาม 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 เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเมื่อยบ่เมื่อยบ่แต่ว่าSL เมื่อยแล้วเด้อพายางป่าเบิดมื้อเลย อันมื้อนี้เลาะสามป่าสี่ป่าล่ะพี่น้อง อันได้เห็ดน้อยนึงเนาะเออได้พ่อไปผัดใส่สเต็กอยู่ดอกเนาะ <laughs> แต่ว่าคัน อันเขามาป่าสุดท้ายเนาะ กะสิกลับละ สิมาเจาะเบิ่งอันเห็ดแปลกๆเนาะมันยังออกอยู่บ่สันเด้ เห็ดผึ่งก็ได้ดอกเดียวซ้ำนั่นล่ะซ้ำที่อันไทยแรกๆเนาะดอกน้อยๆตุ้มุตุ้มีอินเนาะ อันเอเดลกะสิ มาเปิดผ้าม่านกังกะสิมาล่าพี่น้อง ย่างป่านำเอเอลคือสิบ่ไหวแล้วเนาะแต่ว่าเอเอลสิย่างอันไปเจาะเบิ่งอัน เฮ็ดอันจักหน่อยเนาะ คันมีก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อแต่ว่าเอเอลสิลาก่อนเนาะอัน บ่สรุปผลงานเนาะมื้อนี้มันได้น้อยโพดพี่น้องอายชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะอายอายอายเอสเอลอาย เห็นบ่พี่น้องใบไม้เนี่ย ลาพี่น้องแล้วพอดีเห็นกลุ่มจักรยานเขามาออกกำลังกายเนาะเลยปิดกล้อง จนมันย่างมาฮอดเนินที่ว่า อัน เห็ดอันเอียงกันล่ะเห็ดผึ่งเห็ดทักคันตะเรนจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าใบไม้มันเต็มหกอึ่งตึงเลยนี่นะ นี่เห็นบ่แต่กี้นี่หลายหลายเด้อพี่น้องเอาหมุนซับ นี่น้ำมูนี่เนาะเห็ดกอเห็ดน้ำมงน้ำหมากเนิ่นนี่ก็บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องแต่ว่าเอ็ดเดี๋ยวบ่ได้มาโดนแล้วเนาะนี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ ถือว่าชมวิวทิวทัศน์ในป่ากับ SL เด้อพี่น้องค่ะ นี่แต่ว่า SL คือสิบ่ไปดอกบ่มันบ่คือดอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง SL ก็สิกลับเนาะเมื่อยแล้ว ออกมาแต่เช้าได้เฮ็ดหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ SL กะ มาเปิดพมังกั้งกะสิลาพี่น้องมองนี่ในป่าเฮ็ดนี่แหละเนาะ ล่าพี่น้องละเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอ็ดว่าล่าอยู่ในป่านี่นะเนาะก็ได้เฮ็ดหน่อยนึงเนาะพี่น้องค่ะ อันบ่ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะก็เฮ็ดทักคันทะเรนเฮ็ดอันทุ่มเพชรสวามแน่อันเฮ็ดดำเนาะ แล้วก็เฮ็ดผึ่งหน่อยนึงเนาะเฮ็ดกอ เฮ็ดกอคือเฮ็ดหมากนั่นล่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่สิเอิ้นที่เรียกเอาเนาะเฮ้ยเมื่อยแล้วเอ็ดแอลกับศิลาพี่น้องอยู่ในป่าล่ะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ขันมัก ขันมัก ขันมักขันมัก มักมวนมักเก็บเห็ดเนาะค่ะกะ ขอกำลังใจขอคนละไลค์คนละแชร์คนละ love เนเด้อพี่น้องค่ะเอเดลก็สิไปละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปละค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมเด้อค่ะ